นี่นะคะทะเบียนสมรส เขากำลังจะมีพิธีผูกข้อมือกัน ตอนนี้จะเข้ามาถ่ายรูปในงานแต่งแล้วนะคะ ตอนนี้แขกร่วมงานเต็มเลยนะคะ เป็นสักขีพยาน
พี่ถ่ายรายการกลับมาแล้วก็เห็นข่าวแบบเห็นในเฟซเต็มเลยอะแล้วเราก็ดูอยู่แล้วเราก็แบบ ทุกคนก็คุยด้วยเราก็ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ฟังเลยอะเพราะว่าเรามัวแต่ดูคลิปแล้วเสร็จทุกคนก็แบบอะไรอะไรดูอะไรก็เลยเอาให้ดูทุกคนก็วู้วู้
เอาเถอะพระก็อยู่เอาเต็มที่เลย งั้นก็เชิญกลับครับ คุณก็ไม่ใช่แขกของบ้านนี้
ตัวน้องพิมเองรู้สึกว่าปัญหาของตัวเองอะหนักไหมคะ
หนักค่ะ หนักเหมือนกัน หนักคือของหนูมันยังไม่แตกต่างกันของน้องจอยนะ น้องจอยมีแม่ย่าดี ของหนูนี่คือ เสียใจเหมือนกันที่แม่ย่า กระทำแบบเนี้ย
ไปร่วมงาน
ใช่ คือตอนนี้มันอยากฟ้องอย่างเดียวไงคะ <laughs> จริงๆมันไม่อยากบอกถึงอะไรผู้ชายคนนี้เลยอ่ะเขาทำเราเจ็บปวดมามากใช่ไหม
นี่ไงพูดความรู้สึกนี้ก็เลยมีอะไรจะบอกเขาไหม
เออ มันแค้นตอนนี้มันเจ็บอะ
เรื่องผู้ชายคนเดียวช่างช่างแม่ <laughs> ตอนนี้ต้องบอกว่าสองคนนี้คือดังมากในกระแสโลกโซเชียลและทางทีวีด้วย
ไม่อยากดังแบบนี้เลยเนาะ
ค่ะ
ขอดังเรื่องอื่นดีกว่า ถ้าดังแบบนี้ไม่อยากดังเลยอะ
ไม่ทันแล้วไหมเล่าคร่าวๆก็คือคุณจอยเนี่ยเจอปัญหาก็คือรู้ว่าสามีตัวเองมีคนอื่นแล้วก็เอาใบทะเบียนสมรสไปที่งานไปไลฟ์ในงานว่านี่คือสามีของฉันแต่งงานได้ยังไงโดยมีแม่สามีไปด้วย แล้วแม่สามีก็คือเป็นคนไปตบหัวลูกชายตัวเองว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะโหแม่สามีนี่เจ๋งมากเลยอะ อ่ะนี่คือเรื่องราวของคุณจอยแต่เรื่องราวของคุณพิมพ์ก็คือว่าคุณพิมพ์เนี่ยเหมือนอยู่กับสามีมาแล้วมีปัญหาระหองระแหงกันในเรื่องของสามีติดการพนันก็เลยย้ายไปอยู่ลำปางโดยการที่เอาลูกไปด้วย
ใช่
แล้วสุดท้ายจะเอาลูกอะมาเซอร์ไพรส์สามีแต่เซอร์ไพรส์กว่าก็คือว่าไปเจอสามีอยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งแต่งงานโดยตอนนั้นเรายังไม่รู้แล้วก็โดนผู้หญิงละลานใน
ใช่ ใช่ เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์มาก ใช่
Facebook ในอะไรอันนี้คือเรื่องคร่าวๆทีเนี้ยขอย้อนถามนิดนึงว่า
ค่ะ
ครั้งแรกเลยที่เรารู้ว่าสามีเราอะไปมีผู้หญิงอื่นตอนนั้นรู้สึกยังไง
กับผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคะ
มันมีผู้หญิงคนอื่นด้วยเหรอ แสดงว่ามี
<laughs>
มันก็มีหลายเหตุการณ์เยอะ
มีมีมาเรื่อยๆแสดงว่า
ใช
เยอะค่ะเยอะค่ะ
เดี๋ยว่นะอันเนี้ยทำให้รู้เลยว่าผู้ชายเจ้าชู้ยังไงก็เปลี่ยนไม่ได้
เรื่อยๆตามภาษาผู้ชายเจ้าชู้เนาะ
ค่ะ อือฮึ
พอจับได้ก็เลิก จับได้ก็เลิก มีเมียคนนี้แหละค่ะ จับได้แล้วเขาไม่ยอมรับ พีคสุดๆเลย คือเราสงสัยอะ ติดต่อสามีไม่ได้ แล้วก็ติดต่อผู้หญิงคนนี้ไม่ได้
เหมือนกัน
คือเรามีเบอร์ผู้หญิงด้วย
บุก มี เพราะว่าเราเคยบอกว่า งั้นขอปรึกษาได้ไหม ว่าให้ช่วยส่องหน่อยว่าสามีเราติดใคร
อื
อะไรประมาณนี้เขาก็แบบรับอาสา
ม
แล้วมันต้องไปด้วยกันแน่ๆเลยบุกไปรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่คิดว่าเขาน่าจะไป
อืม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  ตอนนั้นเรารู้ได้ไงว่าอยู่ที่รีสอร์ทอะ
เดา
เดามันเดาเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เดา
เซนส์ผู้หญิงนะคะเซนส์ผู้หญิงแรงมาก
อืมเซนส์ผู้หญิง
เราก็มี sense นะแต่ไม่เคยมี
จริงๆ
sense ว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้
หมายถึงเห็นรถผู้หญิงจอดอยู่ ไม่รู้ว่าผู้หญิงมากับใครด้วย
ค่ะ
อาจจะมากับคนอื่นก็ได้ เซนส์อีกแหละ เคาะประตูเลย ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เปิดออกมา ชัดเลย ตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจเลย ใจเต้นแบบตึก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  ทำอะไรไม่ถูกเลยนะ เราก็ตั้งกล้องมือถือรอไว้แหละ
อืมอัดคลิปไปก่อน
อัดคลิปไปก่อน ใช่ไม่ใช่อัดคลิปไปก่อน
แล้วคลิปคลิปนั้นอยู่ไหนตอนเนี้ย
อันนี้เก็บไว้อย่างดีแล้ว
พอสามีกับผู้หญิงคนนั้นอยู่ด้วยกันก็เอาสามีกลับบ้านพร้อมเรา
ใช่ เขาก็จะขอกลับพร้อมเรา
แล้วผู้หญิงอะ
แต่เขาเอารถผู้หญิงมาไง ก็เลยบอกว่าไปจัดการธุระของคุณให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไปคุยกันที่บ้าน
โอ้โหใจดีอีกอ่ะ
กลัวไง กลัวแบบมือถือเรากลัวเขาเอาไปลบไงกลัวเขาจะทำลายหลักฐาน
อืม อ๋อเราก็จะต้องเอาหลักฐานเราไปเก็บไว้ให้ดีก่อนอ๋อ
กลับไปก่อน ใช่ใช่ หลังจากนั้นทะเลาะกันเรื่อยมาค่ะ ทะเลาะมีปากเสียงทะเลาะกันตลอด ความสุขเล็กๆน้อยๆในครอบครัวมันก็เริ่มหาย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 ไปทุกอย่าง
อ๋อมือสั่น
จนกระทั่งเนี่ยมากสุดก็คือเนี่ยหนีมาแต่งงาน
เขารักกันขนาดไหนอะเรารู้ไหมทำไมเขาถึงต้องถึงขั้นแต่งงานอะ
เขาแสดงออกกับผู้หญิงอะว่าเขารักผู้หญิงมาก แต่เวลาเขาอยู่ที่บ้าน เขาก็แสดงออกกับที่บ้านว่าเขารักที่บ้านรักครอบครัวรักลูกนะ ให้เราคิดว่าให้เรามีความหวังว่าสักวันนะเดี๋ยวเขาจะเลิกกับผู้หญิงคนนั้น เราก็เลยปล่อย แล้วจนกระทั่งคืนวันที่เขาจะไปแต่งงาน เขาก็ยังบอกว่าไปเข้าเวร
อืม
ทั้งๆที่เราอะระแคะระคายมาแล้ว
แล้วเรารู้จักบ้านผู้หญิงคนนั้นเหรอเราถึงไปถูก
จริงๆ ไม่รู้จักหรอกค่ะ
แล้วทำไมไปถูกอ่ะ
ก็ รู้พิกัดมาว่าอยู่ประมาณนั้น แล้วก็สุ่มไป ถ้าบ้านไหนมีงานก็เข้าบ้านนั้นเลย
<laughs> สุดยอดอันนี้อันนี้ถูกต้องไหม
แต่แต่ของหนูนี่คือแบบผู้หญิงอะชอบละลานมากคนแรกเนี่ยขั้นจะมาตบตบอะ
แล้วเราจับได้ได้ยังไงคะ
ก็จับได้เราคือเราก็เซอร์ไพรส์อีกแล้วชอบเราไปฐานเขาแล้วก็คือไปนอนที่ฐานเขาด้วยกันก็ตีสองมาก็ผู้หญิงได้ยินเสียงรถกระบะมาแล้วตีสองชอบมายามวิกาลอยู่แล้วเนาะคือมาจะมาแสดงตัวก็เข้ามาปุ๊บเหมือนเขาจะตีเราอะเราก็งงไงเราเพิ่งตื่นนอนไงแต่ผู้ชายตอนนั้นเข้าไปขวางก็เลยเขาสองคนตีกันเอง
อืม ค่ะ แล้วผู้หญิงเขารู้ไหมว่าเราอะคือเมีย
ก็
หรือว่าผู้ชายไปหลอกเขา
น่าจะเป็นเหมือนเดิมอะเหมือนเหมือนเดิมอะก็คงจะไปแบบไม่มีเมียไม่มีลูกไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
จนมาอีกกี่ปีถัดมาคะเมื่อมีคนที่สอง
คนที่สอง
ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมคือคนที่แต่งงาน
เดี๋ยวมันมันต้องมีปัญหาอะไรกันก่อน
อ๋อมีอีก
มีปัญหากันก่อน
ค่ะ
ข้อปัญหาหลักเนี่ยคือตอนนี้คือการพนันการพนันนี่แหละก็เขาจะเอาข้าวของในบ้านเราทุกอย่างมันไปขายอ่ะคือแท็บขนาดแท็บเล็ตลูกที่เล่นอยู่อะแท็บเล็ตอย่างเงี้ยเราก็ยังเอาของเราไปขายอ่ะสงสารลูกอ่ะ
อืม อ่าฮะ
ผู้หญิงเขาก็มีลูกด้วยกันนะคะเกิดก่อนหนูอีก
อ๋อผู้หญิงมีลูกที่คลอดออกมาแล้ว
ใช่ใช่
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ จำเป็นเลยนะใครที่มีสามีเจ้าชู้แล้วรู้สึกว่าเรามีลูกพอแล้วจับตอนเลยค่ะทำหมันค่ะแล้วต้องจับทำหมันแต่แรกเลยไม่งั้นนะไปไปมีลูกไปทั่วอย่างนี้ไม่ได้
เราก็คือทนมาแบบไม่ไหวละ
ค่ะ
อุ้มลูกน้อยๆเราเพิ่งผ่าตัดคลอดเนาะ
ค่ะ
คือคุณหมอว่าห้าสิบห้าสิบนะจะไม่รอดแล้ว
อืม
ให้เรียกใครก็ได้มาเซ็นสัญญาเซ็นอะไรทุกอย่างที่การผ่าคลอดกันอะไรพวกนี้เพราะเราครรภ์เป็นพิษไง
อือฮึ
อ่าแล้วเราก็เรียกผู้ชายมาก็ไม่มาเหลียวแลเราเลยจนต้องเรียกพ่อเราขึ้นมาเซ็นทุกอย่าง จนแบบว่าไปจองโรงไว้ว่าเป็นแก้เคล็ดอ่ะ
อืม
อืมคือผู้ชายไม่มาดูแล
ค่ะ
ผู้หญิงละลานเหมือนเดิมคราวนี้ไม่ได้ละลานธรรมดาโทรเข้าหาพ่อกับแม่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วที่จะมาละลาบอ่าเขาบุพการีเราใช่ไหมเราอยู่ไม่ได้สุขภาพจิตเสียแล้วพ่อเราเป็นโรคหัวใจตายแน่ๆก็เลยแบบว่ากลับบ้านกลับลำปาง
อือฮึ อืม ต่อจากนี้ไปอ่ะเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง
ฟ้องไปแล้วค่ะ
ค่ะ เรียกเงินเท่าไหร่คะ
พูดได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิคะ
ล้านหนึ่งค่ะล้านหนึ่งค่ะ
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งคือจากผู้หญิง
<laughs> ทั้งผู้ชายด้วย
ผู้ชายด้วย
ใช่เอาผู้หญิงนี่คือเขาละลานจริงนะคะคุณธัญญาเห็นไหมคะที่เฟซเนี่ย
ค่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่
ใช่คำไม่สุภาพมีหมดทุกอย่าง
เออมีตอบโต้ไหม
เจ็บใจอยู่ร้องไห้ทุกวันแต่ทุกวันนี้คือปล่อยเลยสุดท้ายก็กลับมาเป็นหลักฐานของเราที่ขึ้นศาล
อืม ทำไมเนาะอยากจะรู้ว่าทำไมผู้หญิงที่ ที่เข้ามาลักษณะเนี้ยจะต้องชอบเรียกพวกเมียหลวงว่าอีแก่ <laughs> พี่ก็โดนอีแก่
ใช่ เออแก่
ทำไมอ่ะเราแก่มากเหรอคะแล้วเขาเขามีติดต่อมาหาเราบ้างไหม
อืม ผู้หญิงไม่มีนะคะแต่มีฝ่ายชายค่ะออกมา
ว่าไงบ้างคะ
ออกมาเหมือนแบบพูดไม่ตรงประเด็นอะพูดไม่ใช่เลยอะ
เขาพูดว่าอะไรอะคะ
เขาพูดว่าฝ่ายหญิงทิ้งเขาไปก่อนนะแล้วเขาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วโรคซึมเศร้ามันสามารถที่ไปมีผู้หญิงด้วยด้วยเหรอคะ
อืม
ทำไมไม่ไปบำบัด
เท่ากับว่าตอนนี้ไม่แคร์สามีแล้วเนาะ
มันไม่แคร์แล้วค่ะมันเลยเวลานั้นมามากแล้วค่ะ
แล้วของฝั่งน้องจอยอะมีโดนระรานบ้างไหม
ก็มีที่เขาอ่าอวดเยาะเย้ยผ่านเฟซตอนแรกอะดูก็รู้สึกเจ็บเนาะ คือสามีเราบอกออกไปทำงานแต่ผู้หญิงคนนี้โพสต์อะอ้าวเหมือนเยาะเย้ยเราอะเราก็รู้สึกอ้าวเราอยู่บ้านเราไม่ได้ไปไหนเลยแต่หลังๆมาก็คือไม่ดูเลยเลือกที่จะไม่ดูไม่ส่องไม่ไม่สนใจเก็บเก็บหลักฐานอย่างเดียวอยากโพสต์โพสต์อยากทำอะไรทำ
อืม สามีได้ติดต่อกลับมาบ้างไหมคะตั้งแต่วันนั้นที่เกิดเรื่องจนวันนี้
ไม่ติดต่อเลยค่ะไม่เคยติดต่อแม้แต่กระทั่งพ่อโทรไปก็ไม่เคยรับอยากจะขอปรึกษาพี่ธัญญ่าได้ไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าเขาให้สัมภาษณ์ไปว่าเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบดูแลลูกหนูสองคนแต่ถ้าเขาในอนาคตแล้วเขาไม่ทำถ้าเขาไม่ทำตามที่เขาพูดว่าจะดูแลรับผิดชอบลูกหนูสองคนแล้วหนูจะต้องทำยังไงต่อ
อือฮึ เราก็ต้องให้ทนายจัดการนะ
ก็คือต้องฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ไม่งั้นเรา ใช่ ใช่มันก็ต้องอย่างนั้นละค่ะทำทุกอย่างเพื่อลูกอะยังไงก็ตามแต่เรามีลูกเราก็ต้องให้ลูกเราได้สิ่งที่ดีที่สุดอยากให้สู้สู้ๆนะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
<laughs>
ผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องนี้มีเยอะเลยในเมืองไทยเราอะซึ่งวันนี้พี่เนี่ยคุยกับคุณหน่อยปนัญชิตานะคะแล้วก็คุณทรายเจ้าของมาดามฟินซึ่งทั้งสองคนก็น่ารักนะคะร่วมกับทางรายการนะคะธัญญาเองตระกูลเนี่ยเดี๋ยวจะมีทุนการศึกษามอบให้กับ น้องจอยแล้วก็ให้กับน้องพิมพ์นะคะเท่านั้นยังไม่พอผู้หญิงเราต้องดูแลตัวเองนี่เลยค่ะ มาเจนต้าเพื่อฮอร์โมนผู้หญิงนะคะ ทานไปผิวสวย และที่สำคัญนะ กลับมาสู้ซ่าเปล่งปลั่ง สู้ซ่าดั่งโซดาอีกรอบ <laughs> ส่วนน้ำหอมมาดามฟินนะคะ อันเนี้ยใช้แล้วมีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องมาอยู่สวยให้น้องพิมพ์นะ
ให้พี่
ค่ะขอบคุณนะคะ
คะ เอาไปฉีดเลยนะน้ำหอมมารับรองเพิ่มเสน่ห์ฟู่สามีเก่าเชิดใส่เลย แต่ถ้าเกิดว่าเขากลับมาดีก็ก็ก็อย่าเพิ่งเชิดใส่เนาะ เพราะว่าเขาเป็นพ่อของลูก ถ้าเกิดว่าเขากลับตัวกลับใจกลับมาขอคืนดีก็ดูไปก่อน ถ้าเขาโอเคมันก็กลับมาเป็นครอบครัวมันก็ดี
หัวใจมันชาชาไปหมดแล้ว นานเกินจนไม่ได้ใช้คำว่ารักแล้ว ณ วันนี้เข้มแข็งมาก แล้วก็รู้สึกพร้อมสู้ในทุกๆเรื่อง เรายังมีลูกเล็กๆ ถ้าไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรแล้ว
คือในใจหนูคือตอนนี้มันอยากฟ้องอย่างเดียวไงคะ <laughs> จริงๆมันไม่อยากบอกถึงอะไรผู้ชายคนนี้เลยอ่ะมันเจ็บปวดมาเยอะแล้วไงคะมันแค้นตอนนี้มันเจ็บมันไม่จนไม่มีอะไรที่จะพูดอะไรกับเขาอีกต่อไปอ่ะเฮียอย่างเดียวเถอะ
ไม่หลงเหลือความรัก อยู่อีกเลย